จิตอันตั้งมั่น จิตอันศรัทธามั่น ด้วยเสียงกล่าวเหนือสิ่งอื่นใด ในองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ตลอดจนฤทธิ์อันแรงกล้ายิ่ง แห่งหัวใจพระคาถาชินบัญชร จงมาประสิทธิพรอันเลิศยิ่ง ให้สาธุชนทุกท่าน ได้พบกับมหามงคลทั้งหลาย ความร่ำรวยทั้งหลาย ความมีโชคดีทั้งหลาย ความมีโชคลาภทั้งหลาย และความสำเร็จทั้งหลาย ความมีอำนาจ วาสนาบารมีทั้งหลายโดยฉับพลัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชินะปัญจระปะริตตังมังรักขตุสัพพทา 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 ชินะปัญจระปริตตังมังรักขตุสัพพทา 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 ชินะปัญจระปริตตังมังรักขตุสัพพทา